คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ เคยไหมคะ ตื่นเช้ามาเปิดมือถือ เจอทั้งข่าวที่เขียนด้วย AI รูปที่สร้างมาด้วย AI หรือแม้กระทั่งข้อความที่เราไม่แน่ใจว่าคนเขียนหรือ AI เขียนกันแน่นะคะ AI ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตเราแบบไม่ทันตั้งตัว แต่คำถามก็คือเราเข้าใจ AI มากพอหรือยัง วันนี้ค่ะจะชวนคุยกันถึงเรื่องของโครงการที่จะตั้งใจนะคะทำให้ AI เนี่ยไม่ใช่เรื่องของคน IT เท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคนในสังคมค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ร่วมกับ Meta เปิดหลักสูตรออนไลน์ก้าวทันปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อชีวิตยุคใหม่ AI for Everyday Life เพื่อยกระดับความรู้ความเข้าใจด้านปัญญาประดิษฐ์ให้กับประชาชนทั่วไป มุ่งเสริมทักษะดิจิทัลที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตและการทำงานในยุคเทคโนโลยี โดยเน้นการใช้งาน AI อย่างรู้เท่าทัน ปลอดภัย มีความรับผิดชอบต่อสังคม และสร้างสรรค์ ซึ่งเมื่อเรียนจบหลักสูตรแล้วนะคะ ก็รับใบประกาศนียบัตรหลังเรียนจบด้วย ร่วมยกระดับทักษะดิจิทัลให้คนไทยค่ะ หลักสูตรนี้ค่ะได้รับการออกแบบให้ผู้เรียนนะคะ มีความเข้าใจ AI ในรอบด้านมากขึ้น ตั้งแต่หลักการทำงานของเทคโนโลยี เบื้องหลังระบบของปัญญาประดิษฐ์ ไปจนถึงการมองเห็นทั้งศักยภาพและข้อจำกัดของ AI อย่างเป็นจริงค่ะ ผู้เรียนนะคะก็จะได้เรียนรู้การประเมินความน่าเชื่อถือของผลลัพธ์จาก AI การตั้งคำถามต่ออย่างถูกต้อง ความเป็นธรรมและอคติของอัลกอริทึม รวมทั้งการใช้ AI อย่างมีวิจารณญาณในยุคที่ข้อมูลถูกสร้างและเผยแพร่ได้อย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับจุดเด่นของหลักสูตรนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงความรู้ด้านเทคโนโลยีกับบริบทชีวิตจริง ไม่เพียงแต่อธิบายนะคะว่า AI ทำงานยังไง แต่ว่ายังชวนผู้เรียนทำความเข้าใจผลกระทบของ AI ต่อมนุษย์ ความรู้สึกอารมณ์ การตัดสินใจ และความหลากหลายของผู้ใช้งานค่ะ พร้อมทั้งเปิดมุมมองเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเท่าเทียม การทำงาน AI ที่คำนึงถึงทุกคนในสังคม โดยเนื้อหานะคะก็จะมีการถ่ายทอดผ่านกรณีศึกษาจริง โดยเฉพาะตัวอย่างการประยุกต์ใช้ AI ในแวดวงการศึกษาไทย ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ได้จริง แตกต่างจากหลักสูตรทั่วไปที่มักเน้นเพียงการใช้งานเครื่องมือเท่านั้นนะคะ หลักสูตรนี้ค่ะไม่ได้มุ่งสอนการใช้เครื่องมือ AI อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่ายังเน้นในเรื่องของการสร้างความเข้าใจเชิงลึกเกี่ยวกับการทำงานของปัญญาประดิษฐ์ ผลกระทบต่อผู้ใช้ และความรับผิดชอบในเรื่องของการนำเทคโนโลยีไปใช้ ในมิติของความถูกต้อง ความเป็นธรรม ความโปร่งใส ความปลอดภัยของข้อมูล ซึ่งสะท้อนแนวคิด Responsible AI ที่ทั้งสององค์กรให้ความสำคัญร่วมกันค่ะ สำหรับหลักสูตรก้าวทันปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อชีวิตยุคใหม่นี้นะคะ ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านวิดีโอบนระบบ LMS ของวิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งผู้สนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ทางเว็บไซต์ www.lifelong.cmu.ac.th โดยลงทะเบียนฟรีเพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัล และเตรียมความพร้อมสู่การใช้ชีวิตในยุค AI อย่างรู้ทัน มีคุณภาพและยั่งยืนค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast